โอ้โห ทุกคนดู นี่ขยับมาใกล้ๆแล้วนะฮะ สวยมากครับทุกคน นี่ยิ่งสวยครับทุกคน สวยมาก อันนี้คืออาหารบนเรือนะครับ ที่ผมตักมานะฮะ เป็นบุฟเฟ่ต์นะครับ นั่งฟังเพลงชิลๆนะครับ อาหารอร่อยๆนะ มีทั้งยำ มีทั้งกุ้งนะฮะ อาหารนี่บุฟเฟ่ต์เยอะมากๆนะทุกคน มีเพลงให้ฟังด้วย ทุกคนดูครับ ดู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  โอ้โหสวยงดงามมากครับทุกคน เป็นวัดที่สวยจริงๆครับทุกคน วันนี้มีการโชว์คาบาเร่นะครับ ตึกนี้สวยมากครับทุกคน คาบาเร่ โอ้โห นี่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  น้ำน่ะ เต็มเรือเลย สะพานพระปกเกล้า เป็นวัดที่สวยสดงดงามจริงๆครับทุกคน งดงามจริงๆครับ เรือแต่ละลำสวยจริงๆครับ เดี๋ยวเราจะลงเรือกันแล้วครับทุกคน วันนี้พาไปลงเรือครับ ช่วงกับหน้าฝนด้วย ฝนตกด้วย โอ้โห โอ้โห โอ้โหหรูมาก หรูมาก หรูมากเลยฮะ โอ้โหเรือสองเรือเลยนะฮะ เออ อย่างหรูครับทุกคน นี่อาหารแฮมบุฟเฟ่นะฮะ เอาตรงนี้เลยเหรอ โอ้ <laughs> สุดยอดนะสุดยอดนะ โอ้โห รถอะไรฮะสามหนึ่งสองโอ้ เออ <laughs> เยี่ยมมากครับ เดี๋ยวพาไปดูคอนเทนต์ดูวิวหน่อยฮะ โอ้โห ดูข้างสระไหม เดี๋ยวเราจะออกไปครับ ดูวิวบรรยากาศข้างนอกครับแม่น้ำเจ้าพระยาครับทุกคนโอ้โห สุดยอดเลย วิวดีมากครับ ตรงนี้ฮะ เสียดายวันนี้ฝนตกเฉยๆนะครับ แต่สะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะฮะ โอ้โหตรงนู้นก็สวย เดี๋ยว ว้าวทุกคนดูดูดู วันนี้ผมปิดนะฮะ ผมเหมานะฮะ โอ้โหทุกคนดูสวยมาก สวยมากครับทุกคน วันนี้ผมเหมาเรือล่องน้ำเจ้าพระยานะครับ วันนี้มาอย่างนี้นะฮะ โดยเดี่ยวเลยฮะ โดยเดี่ยวเลย มามาถ่ายบรรยากาศครับแม่น้ำเจ้าพระยาฮะ นี่ ไม่มีใครเลยฮะ สวยมากครับทุกคน เดี๋ยวนี้มุมนี้ดูมุมนี้ นี่ยิ่งสวยครับทุกคน สวยมาก นี่ ไปเดี๋ยวไปเที่ยวต่อครับ ตอนนี้ได้เมนูอาหารแล้วนะครับ ตักมาเยอะเลยทุกคน นี่ อาหารอร่อยทั้งนั้นครับในบนเรือนะฮะ ก็ลองมากินดู อืม ดีเลยครับ อันนี้คืออาหารบนเรือนะครับ ที่ผมตักมานะฮะเป็นบุฟเฟ่ต์นะครับมีทั้งยำมีทั้ง อ่ากุ้งที่ปิ้งให้ด้วยนะครับ อ่านั่งฟังเพลงชิวๆนะครับ บนเรือนะครับ เนี่ย ส่วนอาหารบุฟเฟ่ต์นะครับ มันก็ตักตรงนี้ไม่มีทั้งหมด สองข้างและตรงกลางด้วยนะครับ สองข้างตรงนี้นะฮะ บรรยากาศดีมากทุกคนทุกคนต้องมาลองเนี่ยนั่งเรือ ล่องเจ้าพระยานะแล้วก็ ทานข้าวที่นี่นะครับฟังเพลงเพราะๆนะครับ ตรงนี้ตอนนี้ผมตักมาเพิ่มนะฮะ นี่ต้มยำกุ้งครับนี่ทุกคน อาหารอร่อยๆนะมีทั้งยำมีทั้งกุ้งนะครับวันนี้มากับคุณพัฒน์ครับเฮ้ฮะนะนี่มาเฮ้ เดี๋ยวกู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  นี่ฮะ เป็นไงบ้างครับ อร่อยอร่อย มามากินกันต่อนะครับ อาหารนี่บุฟเฟ่ต์เยอะมากๆนะทุกคนมีเพลงให้ฟังด้วย
น่าจะ
ต้องมานะ ไม่มาไม่ได้ครับ
แต่เราพัฒนา
เอาให้คุ้มเลยฮะ
เรื่อยๆนะคะเดี๋ยวถ้า ฝนหยุดตกเมื่อไหร่เราก็สามารถเดินขึ้นไปแต่ก็ระวังระวังด้วยมันจะลื่นนะคะ
อืม
ใช่ค่ะระวังจริงๆนะคะอันนี้ลื่นจริงๆนะคะ
อร่อยจริงครับ
เขามีแซลมอนด้วยนะ
มีแซลมอนด้วยนะ
กลัวเกิดอุบัติเหตุกันเป็นห่วงทุกท่านนะคะนะ
นะ โอ้โห
be careful ด้วยแล้วกันนะคะ
โอเคเดี๋ยวขอกินต่อครับ ตอนนี้เราล่องเรือมานะฮะจะข้ามจะลอดใต้สะพานพระรามแปดนะฮะ บรรยากาศตัวนี้ฝนปล่อยๆนะครับทุกคน นะครับแต่ก็ยังดี เราได้เห็นได้ ไม่ตกเยอะแล้วก็เราพอถ่ายวิวได้นะครับ นี่ฮะ โอ้โห เดี๋ยวไปดูครับบรรยากาศ บรรยากาศโอ้โหโอเค นานๆมาทีครับ โอ้โหทุกคนดูนี่ขยับมาใกล้ๆแล้วนะฮะ โอ้สะพานสะพานเลยนะครับ
สะพานพระรามแปด
สะพานพระรามแปดนะครับโอ้โห ตัวนี้เราจะรอดแล้วนะฮะ
ต้องใช้เอียงๆเนี่ย
ไทยเอียงใช่ไหมโอ้โหสวยมากเลยทุกคน
ใหญ่
ใหญ่มาก
ใหญ่
เออ สุดยอดมากครับ ทุกคนดูครับดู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 ตอนนี้รอดแล้วฮะ รอดสะพานนะครับสะพานเลยนะ
สะพานพระรามแปด
สะพานพระรามแปดนะครับโอ้โห
รอดไปแล้ว
รอดแล้วนะฮะ
อะไรอ่ะเดี๋ยวมันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวมาเนี่ยเดี๋ยวมานี่เดี๋ยวมานี่เดี๋ยวมานี่เราจะเห็นตรงนี้นะครับนี่นี่ดูดูใกล้ดูใกล้ดูใกล้อ่า สวยมากครับทุกคน โอ้โห เหมือนเหมือนคนไม่เคยมาแต่ไม่เคยมาจริงครับแต่สวยจริงๆครับแล้วถ่ายให้ทุกคนได้ดูฮะ เนี่ยสวยมากครับ ยิ่งบรรยากาศกลางคืนนะยิ่งสวยมากที่สุด นะ อ่ะเห็นปกตินะฮะ โอ้โห เนี่ยทุกคน สวยมากๆ โอเคครับทุกคน นี่ผมลงทุนตากฝนเลยนะฝนตกไม่ปล่อยเพื่อจะถ่ายมุมสวยๆอย่างนี้นะครับ ไปเดี๋ยวผมขอกินข้าวก่อนฮะ วันนี้คือวัดพระแก้วนะทุกคน สวยมาก วัดพระแก้ว ตรงนี้คือวังหลังนะครับทุกคน ตอนนี้เราใกล้ถึงวัดรุ่งอรุณนะวัดอรุณเนาะ โอ้โหสวยงดงามมากครับทุกคน นี่ฮะ แสงไฟเด่นสง่า มากๆเลยครับ สวยมากๆครับ เป็นวัดที่สวยจริงๆครับทุกคน ตอนนี้มีการโชว์คาบาเร่นะครับ นี่นะฮะ
อันนึงอันนึงอันนึง
โอ้ยถ่ายหน่อยถ่ายหน่อย เอ้ย หนึ่งสองสามนี่ ทางนี้มาทางนี้ทางนี้ทางนี้บ้างทางนี้บ้าง ทางนี้บ้าง เดี๋ยวนะทางนี้
วิดีโอเหรอ
นี่นี่ถ่ายหน่อย ถ่ายหน่อยถ่ายหน่อย
ครับขอถ่ายหน่อยครับ
อันนี้สอง ถ่ายด้วยถ่ายด้วยถ่ายด้วย
ครับผม
เอ๊ะ ถ่ายหน่อย โอ้โห น้ำละ
อ่าขอบคุณครับติดกูพี่พ่อนะ
เดี๋ยว
ติดติดเรื่องข้างนอก มันได้มันค่าติด
นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว ไปถ่ายรูปหน่อยโอ้ยน่ารัก ทางนี้ทางนี้ทางนี้ครับ
ครับทั้งหมดเลยทั้งหมดเลยครับ
ได้ได้ได้เลยครับ ตึกนี้สวยมากครับทุกคน โอ้ บรรยากาศที่ สุด โคตรดี นะครับ โอ้โห ไอคอนสยามนี่นะ โอ้บรรยากาศโคตรสุดๆนะทุกคน มีเรือหลากหลายบริษัทนะครับ เสียดายวันนี้ฝนตกเฉยๆนะครับทุกคน ให้ได้นั่งยืนข้างบนนะครับ แต่ก็ได้ถ่ายบรรยากาศอยู่นะครับ มีเรือหลากหลายอย่างนะ มีเรือตรงนี้ด้วยนะ เรือลากเรือ ลากสินค้าต่างๆนะครับ เออ โอ้ยลำนี้ก็สวยครับทุกคน โอ้โห สวยมากลำนี้สวยมาก แสงสวยมากเลยอ่ะ ลำนี้ก็สวยครับทุกคน โอ้ เต็มเรือเลย โอ้โห ตอนนี้อยู่สะพานพระปกเกล้านะครับ เนี่ยสะพานปกเกล้าแล้วฮะ ตอนนี้เราก็จะลอด สะพานนี้นะครับ โอ้ยสวยมาก สะพานพระปกเกล้า สะพานนี้ใหญ่มากเลยครับทุกคน เออ ใหญ่จริง อันนี้ก็สะพานอะไรเอ่ย สะพานใกล้กันเลยฮะ นี่ฮะ ตอนนี้คุณหนึ่งอยู่ วัดลูกอรุณนะฮะ สวยงามมากๆ สุดๆ เป็นวัดที่สวยสดงดงามจริงๆครับทุกคน โอ้โห สวยจริงๆครับ บรรยากาศกลางคืนสวยมากๆครับ โดยเฉพาะแสงที่ อ่าส่องมาทางแม่น้ำเจ้าพระยานะ เราเห็นเงาแสง วัดแห่งนี้ ยิ่งสวยมากๆจริงๆครับ ให้ทุกคนได้ดูครับ ว่าสวยจริงๆ เนี่ย ถ่ายรูปยิ่งสวยครับ สวยมากๆจริงๆครับ ต้องลองมาสักครั้งครับทุกคนฮะ กับบรรยากาศแม่น้ำเจ้าพระยา เราจะได้เห็นวัดพระแก้ว วัดอรุณ วัดหลากหลายวัดนะฮะ แล้วก็เห็นโรงแรม เห็นวิวสวยๆงาม ที่เรา ที่ผมไม่เคยเห็นนะ ผมเพิ่งมาเห็นวันนี้แหละ และสวยงามจริงๆครับ ตอนนี้เป็นวัดพระแก้วนะฮะทุกคน งดงามมากๆครับ โอ้โห สวยจริงๆ งดงามจริงๆครับ กลางคืนนี่งดงามมากๆ แสงไฟ สวย แสงสีเสียง แสง แสงสีสวยนะ เด่นสง่ามากเลยวัดนี้นะครับ กลางคืนสวยมากๆครับ โอ้โห งดงามมากๆ ต้องมากันนะครับ ทุกคนมาชมความสวยงามของวัดแต่ละวัดต่างๆที่ แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ โอ้โห ดูบรรยากาศการล่องเรือแม่น้ำเจ้าพระยาครับ เรือแต่ละลำสวยจริงๆครับ นักท่องเที่ยวเต็ม เรือนำเลยนะฮะ โอ้โห สวยจริงๆครับ นี่ฮะ โอ้โห อืม มีหลายลำเลยฮะ สามลำซ้อนกันนะครับ อืม มีหลายบริษัท มีหลายเรือนะ โอ้โห โอ้โห สนุกสนานมากครับเรือลำนี้ ต่อด้วยอีกหนึ่งลำนะฮะ มีต่อด้วยสามสี่ลำนะ ต่อด้วยยาวเลยนะครับ โอ้โห ต่อต่อกันไปเลยนะครับ สวยมากๆเลยลำนี้ โอ้โห สวยจริงๆครับ ห้าลำซ้อนกันเลยฮะ เต็มทุกลำเลยครับทุกคน มีหลายลำโอ้หกลำซ้ำนะ ก็มีโอกาสอย่าลืมมาเที่ยวกันนะทุกคน คนจะได้เห็นวิวบรรยากาศที่ สวยมากๆครับ กับเรือ นำนักท่องเที่ยวมาล่องเรือน้ำแม่น้ำเจ้าพระยากันนะครับ นี่ฮะทุกคน อืม มีหลายลำเลย โอ้โหลำนี้ยิ่งใหญ่ครับ โอ้โห โอ้โห ยอดครับ ทั้งหกลำครับที่ผ่านมา